มองการเติบโตของPRAPATเองนะคะว่าเรามีแผนของเราแผน 5 ปีของเราที่จะโตอย่างน้อย 2 เท่าตัว อันนี้เป็นสิ่งที่เราประกาศให้กับ ทุกท่านในองค์กรรับทราบเลยนะคะที่จะโตและเราโชคดี ที่เราอยู่ใน segment ซึ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนประเทศไทย ถ้า 2 เครื่องยนต์นี้เคลื่อนที่ได้PRAPATไปได้แน่นอนสำหรับบริษัทPRAPATนะคะเราเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสารฆ่าเชื้อให้กับโรงแรมร้านอาหารรีสอร์ทแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมอาหารนะคะทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะภาพรวมของปี 67 นะคะก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะทั้งส่วน ยอดขายแล้วก็ในส่วนของกำไรการเติบโตจะมาหลักๆเลยคือสินค้าด้านครัวโดยเฉพาะเครื่องล้างจานซึ่งเรามีทั้งขายและก็เช่าซึ่งมีอัตราการเติบโตค่อนข้างสูง จะเป็นตัวที่มาเสริมทัพแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มของด้านสารฆ่าเชื้อ ซึ่งดูแลในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารเพราะอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะว่าประเทศไทยเราเนี้ยเรา ขับเคลื่อนหลักๆก็คือ2ตัวเนาะท่องเที่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารซึ่งPRAPATของเราอยู่ใน segment ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการขับเคลื่อนประเทศไทย
ปี 68 เนี่ยทิศทางธุรกิจของPRAPATจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังคงเติบโตเช่นเดิมนะคะก็จะเพิ่มสัดส่วนการเติบโตให้เพิ่มมากขึ้นก็ยังมุ่งเน้นไปหลายๆ segment ซึ่งเราก็มีแผนไปจนถึง3ปีข้างหน้า แล้วก็แบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือในด้านพื้นที่ด้าน area เนาะแล้วก็จะมีการขยาย โดยเฉพาะด้านเอเชียใต้ในส่วนของเอเชียใต้นะคะก็ที่เราจะมุ่งเน้นก็จะเป็นในส่วนของเวียดนามทางตอนเหนือนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่บังคลาเทศจะเป็นในลักษณะของการขยายตลาด ไปยังกลุ่มด้านการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันซึ่งเป็น segment ของที่เรามุ่งหวังเอาไว้นะคะ คาดว่าจะเริ่มเกิดกิจกรรม activity เนี่ยก็คือกลางปีนี้เป็นต้นไปจะเป็นในลักษณะของการทำตลาดร่วมกันก็คือเป็น joint venture เป็นการร่วมลงทุนในการขยายตลาดก็นำสินค้าก็คือแบรนด์ของPRAPATเนี่ยแหละค่ะไปขยายตลาดต่อ โดยใช้เทคโนโลยีและโน้ตฮาวของเรานะคะ
ปี 68 เนี่ยค่ะทางPRAPATเนี่ยได้มีการขยายตลาด ตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ก็การขยายตลาดเราจะมี2ส่วนนะคะถ้าเป็นส่วนในประเทศเนาะเราก็จะยังมุ่งเน้นเหมือนเดิมก็คือการขยายศูนย์ธุรกิจและสาขาและก็การขยายโชว์รูมก็หลักๆก็จะมีการปรับปรุงโชว์รูม ก็จะมีที่พัทยาก็จะสร้างโชว์รูมเพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับ EEC นะคะแล้วก็ที่เขาหลักซึ่งเขาหลักเนี่ยจะเป็นการเติบโตซึ่งกระจายออกมาจากเกาะภูเก็ต ที่กระจายส่วนมาที่เขาหลักเราก็จะไปเปิดโชว์รูมที่นั่นณปัจจุบันนะคะก็ถ้าเป็นศูนย์ของเราเองก็จะมี7ศูนย์แล้วก็อีก2สาขาแล้วก็ตัวแทนทั่วประเทศนี้ตอนนี้มี24ตัวแทนหลักๆเลยถ้าเป็นเบอร์1เนาะของเราก็จะเป็นกรุงเทพเนาะแล้วก็เบอร์2ก็จะเป็นภูเก็ตถ้าเบอร์3ก็คือพัทยา เอาง่ายๆว่าอยู่ตามเมืองท่องเที่ยวหลักๆเชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะกระบี่ส่วนเมืองรองเนี่ยเราจะใช้ตัวแทนจัดจำหน่าย
อืม
ซึ่งมีทั้ง24ตัวแทนในการจัดจำหน่ายสินค้าจะค่อนข้างครอบคลุมทั่วประเทศ ถือว่ามันอยู่ในแผนที่เราวางไว้นะคะว่าเราต้องเติบโตเป็นเท่าตัว1หรือ2เท่าตัวตามที่แผนนะคะเรามุ่งเน้นก็คือ1การขยายเอเชียใต้2เรื่องตัวสินค้าเราก็จะเน้นสินค้ากลุ่มพวกกรีนเพิ่มมากขึ้น ด้านเครื่องจักรที่จะมาตอบโจทย์ให้กับลูกค้าซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกนะคะในการใช้สินค้าด้านกรีน
เช่นอะไรบ้าง
ณตอนนี้นะคะทางพีรพัฒน์เองเรามีเครื่องบำบัดน้ำเสียซึ่งใช้พื้นที่น้อยนะคะได้ประสิทธิภาพเทียบเท่ากับเครื่องตัวใหญ่แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนประหยัดพลังงานซึ่งจะเป็นการช่วยด้านสิ่งแวดล้อมและเรามีนวัตกรรมเรื่องการเอาเขาเรียกไงโซลาร์เซลล์มาไฮบริด เพื่อให้มันประหยัดลงไปอีก นะคะแล้วก็รวมถึง สินค้าอื่นๆที่จะเข้ามาตอนนี้มีอยู่ในคิวหลายสิบรายการเลยค่ะอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะตอนนี้ทั่วโลกเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุประเทศไทยเราก็เหมือนกันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่พลาดตกกระแสนี้แน่นอนนะคะก็เราก็ เขาเรียกไงอยู่ในแผน3ปีที่จะผลักดันให้เกิดกลุ่ม Elder Care หรือ Wellness ซึ่งเรามีทั้งตัวสินค้าแล้วก็ตัว เขาเรียกไงเครื่องจักรที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ซึ่งเราทำสำรวจตลาดแล้วเราทำมาแล้วนะคะไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่มทำเพียงแต่ว่าเรามาจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นในปีนี้ปกติเนี่ยเราดูแลในส่วนของโรงพยาบาลอยู่แล้วในการที่ เอาสินค้าและบริการเข้าโรงพยาบาลตอนนี้เราก็เพิ่ม segment ที่เป็นส่วนย่อยของ Wellness ขึ้นมา
ในส่วนของปี 67 นะครับก็รายได้ของทั้งกลุ่มPRAPATก็เติบโตตามเป้าหมายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10-15% นะครับโดยหลักๆของเราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มน้ำยาประมาณสัก 70% นะครับแล้วก็กลุ่มเครื่องจักรประมาณ 20% แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มบริการอีกประมาณ 10% นะครับปี 68 เรามองไว้ว่าเราก็จะยังคงเติบโตประมาณ 10-15% โดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็ในสัดส่วนของกลุ่มสินค้าเนี่ยสัดส่วนตามที่บอกไปตอนแรกก็คงเป็นสัดส่วนใกล้เคียงเดิมนะครับแต่ในส่วนของการเติบโตรายกลุ่มย่อยๆลงไปเนี่ยครับเราก็คาดหวังว่าตัวเครื่องจักรของเราเนี่ยครับจะค่อนข้างเป็นกลุ่มที่เติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับโดยที่กลุ่มเครื่องจักรพอเติบโตนะครับมันก็จะตามมาด้วยยอดน้ำยาที่เราขายพ่วงไปนะครับเติบโตขึ้นด้วยครับกลุ่มเครื่องครัวก็เติบโตนะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ทางคุณลุงทิพย์บอกนะครับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเครื่องตัวเกี่ยวกับ Green Product ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องบำบัดน้ำเสียเครื่องทำน้ำร้อนนะครับก็กลุ่มนี้ครับจะเป็นกลุ่มที่ช่วยให้กลุ่มสัดส่วนของเครื่องจักรของเราเติบโตครับ